ไง ว่าเขาไม่มา ใช้มาเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้น ไมล์เนี่ยโคตรจะน้อย นี่ผมขับ BM นะเท่ แต่ว่ามันมีออปชั่นมากกว่านั้นนะครับ เราจะทำตามสัญญาเอ้ยไม่ใช่แล้ว สวัสดีครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวที่ผมเคยพูดไว้ว่าผมจะนำ BMW ตัว 520 มารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะ วันนี้ผมเอามาแล้วนะ แล้วผมจะรีวิวอย่างละเอียดให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ วันนี้ผมจะนำ BMW ตัวซีรีส์ 5 มารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ และบอกได้เลยว่ามีชุดแต่งเคฟล่ารอบคันนะครับ เป็นตัว M Sport นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าสภาพค่อนข้างที่จะใหม่มากนะครับ เพราะว่าเป็นรถปี 2019 นะครับ จดทะเบียนในปี 2020 และต้องบอกได้เลยนะว่ารถใช้มาเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้น ไมล์เนี่ยโคตรจะน้อย ไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญเนี่ยรถคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ยเขาดูแลเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาแต่งรถค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ มีมูลค่าของแต่งเนี่ยถึง 500,000 บาทเลยนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่ามี warranty นะครับหรือ BSI เนี่ยถึงปี 2024 นะครับ อีก 3 ปีนะครับซื้อไปเนี่ยรับรองมีรับประกันแน่นอนนะครับ บอกได้เลยว่าได้ไปคุ้มค่าจริงๆ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มกันที่ไฟเนี่ยไฟของ BMW ตัวนี้นะครับ เป็นไฟแบบ LED นะครับ กระจังหน้าของ BMW เนี่ยเป็นกระจังหน้าจากโรงงานนะครับ เป็นกระจังหน้าเดิม แต่ว่ามีระบบระบายความร้อนที่ดีนะครับ ก็บอกได้เลยว่ามันเป็นเรื่องปกติของ BMW อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวด้านหน้านะ จะมีระบบเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้านะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่า parking sensor นั่นเอง เนี่ยมีจุดอยู่ด้านหน้าเห็นไหม เวลาเราเดินเนี่ยเดินอยู่ตรงรถเนี่ยมันก็จะขึ้นในจอมอนิเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ หรือว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะมีเด็กมาเดินอยู่ด้านหน้ารถเนี่ยถ้าสมมติเราเผลอเราไม่ได้ตั้งใจมองเนี่ยบอกได้เลยว่ามันก็จะมีเซ็นเซอร์ขึ้นคอยเตือน ถือว่าเป็นออปชั่นเสริมที่ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับออปชั่นเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้านะครับทีนี้เรามาดูกันที่ตัวด้านล่างนะครับด้านล่างลงมาเนี่ยจะเป็นลิ้นของรถ BMW ตัวนี้ ลิ้นคันนี้เป็นลิ้นแบบเคฟล่านะครับเจ้าของเก่าแต่งมาบอกได้เลยว่าให้ความรู้สึกเท่เพราะว่า คืออันนี้ต้องบอกเลยนะว่าแล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าเจ้าของเก่าเขาแต่งมาเนี่ยในส่วนของผมเนี่ยผมมองว่ามันทำให้รถดูแพงดูเท่ขึ้นละกันนะครับไปดูกันที่แม็กนะครับแม็กของ BMW ตัวนี้เนี่ยเป็นแม็กแบบ Vorsteiner นะครับยางเนี่ยเป็นยาง run flat นะครับขอบแม็กเนี่ยเป็นขอบ 20 นั่นเองต้องบอกได้เลยว่าลวดลายของแม็กเนี่ยสวยมากเพราะว่าเจ้าของเขาแต่งมานะครับให้ความรู้สึกสปอร์ต เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของ BMW Series 5 520D ตัวนี้กันดีกว่านะครับมาเริ่มกันที่ตัวรับสัญญาณนะฮะตัวรับสัญญาณเนี่ยจะเป็นครีบฉลามสีดำนะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังเนี่ยจะมีโลโก้ 520D ก็คือเป็นรุ่นของตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์นะครับเป็นลายเคฟล่านะครับแล้วก็สเกิร์ตหลังเป็นลายเคฟล่านะครับเป็นชุดแต่งรอบคันนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ BMW นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับจะมี Parking Sensor อยู่ด้านหลังนะครับเป็นตัวช่วยสำหรับความปลอดภัยและการในการถอยหลังให้ไม่ถอยไปชนรถคันอื่นนะครับก็คือถือว่าโอเคดีอยู่แล้วสำหรับ BMW ตัวนี้นะครับและที่สำคัญนะครับ BMW ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าขาดไปไม่ได้เลยก็ต้องมีกล้องหลังด้านหลังเนี่ยจะมีท่อคู่เป็นท่อเดิมๆเลยจากโรงงานของ BMW ตัวนี้เนี่ยให้ความรู้สึกแบบว่าเท่ใช้ได้เหมือนกันนะ ผมบอกได้เลยนะว่ารีโมท BMW ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ว่าเท่ๆอย่างเดียวเท่านั้นเอาไปโชว์สาวแต่เอาจริงๆนะแค่โชว์สาวก็แบบนี่ผมขับ BM นะเท่แต่ว่ามันมีออปชันมากกว่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวผมขอกดดูก่อนนะออปชันเปิดปิดล็อกรถเป็นเรื่องปกติที่รีโมททุกรีโมทต้องมีนะปรับไปด้านซ้ายเนี่ยจะมีดูว่าระบบ รถของเราเนี่ยมันล็อกอยู่หรือเปล่าแล้วก็เลื่อนไปอีกจะมีระบบไฟ ของรถแล้วก็มี ที่ตรวจเช็คน้ำมันนะฮะว่าน้ำมันของ BMW ตัวนี้เนี่ยมันใกล้หมดหรือยังหรือว่ามันต้องใช้ไปกี่กิโลอะไรยังไงนะครับ และก็ที่สำคัญมีระบบ เปิดระบบระบายอากาศหรือเปิดแอร์นั่นแหละแต่ต้องบอกได้เลยว่า BMW ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวดีเซลนะมันจะไม่ได้เปิดปุ๊บแล้วมันเย็นเลยเหมือนแบบเราเข้าไปสตาร์ทรถแล้วก็เปิดนะแต่ว่ามันก็เหมือนแบบเราแค่เปิดให้มัน warm มีลมข้างในพอเราเปิดรถมาเนี่ยมันก็จะแบบรู้สึกเหมือนมีลมอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในของตัว BMW ตัว 520D นะครับ เข้ามาถึงเนี่ยเราก็จะเห็นเบาะเป็นโทนสีชาเย็นนะครับ พูดแล้วเนี่ยดูน่ากินจริงๆนะครับ <laughs> นึกถึงน้ำชาเย็นใช่ไหม สีมันก็คล้ายๆชาไทยด้วยนะผมว่าเนี่ย โดยรวมเนี่ยข้างในก็ดูสภาพแบบใหม่เป็นเบาะหนังแท้นะครับ ยังไงก็ดูใหม่เพราะว่ารถมันแค่ 1 ปีเท่านั้นนะครับ ไมล์เนี่ยใช้ไปเพียงแค่ 6,000 กิโลเมตรนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าน้อยมากๆนะสำหรับ 1 ปีเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่เบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ทั้งทาง คนขับแล้วก็ทั้งทางผู้โดยสารนะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางนะครับปรับได้ตามความถนัดเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยด้านข้างก็เหมือนเดิมเลยนะครับของตัว BM เนี่ยจะมี Memory 2 จุด ก็คือเป็นตัวที่จดจำที่นั่งของคนขับแล้วกันว่าถนัดด้านไหนถนัดสูงหรือถนัด เข้าไปเยอะไหมหรือถนัดถอยออกมานิดนึงอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนขับจะปรับแล้วกันนะครับมาดูที่พวงมาลัยพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction cruise control นะครับตัวนี้ก็จะมีโหมดฟังก์ชันต่างๆที่ดีตัวตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ BMW มีแต่ปกตินะครับตัวจอไมค์นะครับจอไมค์เป็นจอ LED นะครับเป็นจอ Full LED มันดูหรูหรานะเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนโหมดเนี่ยเปลี่ยนโหมดจาก สปอร์ตโหมด comfort โหมด eco เนี่ยตัวจอเนี่ยมันจะสลับนะครับแล้วมันก็จะเปลี่ยนจอไปด้วยๆตามโหมดของมันซึ่งมันมี3ฟังก์ชันมันก็จะเปลี่ยนโหมดตาม3ฟังก์ชันเลยเวลาเราเปลี่ยนโหมดนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับตัวระบบแอร์นะครับเป็นระบบแอร์แยกปรับซ้ายขวานะครับแยกอุณหภูมิได้ก็คือระบบแอร์แบบดิจิตอลนะครับเนี่ยมีตัวเลื่อนปรับซ้ายขวาอยู่ตรงนี้นะฮะก็ถ้าเราพาผู้หญิงมานั่งแล้วถ้าเขาหนาวเราก็เบาแอร์ให้เขาหน่อยแล้วกันส่วนถ้าเราแบบร้อนๆเราอยากเปิดแอร์เย็นเราก็เลื่อนด้านขวานั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูกันที่เกียร์นะครับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ Tiptronic ไฟฟ้านะครับเป็นเกียร์8 speed เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวมาดูกันที่ตรงนี้นะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับไม่มีอะไรแค่กดขึ้นกดลงเหมือนปกติเลยนะครับตรงกลางเนี่ยตัวเก็บของปกติที่เก็บของธรรมดาเราก็ดึงขึ้นปกติใช่ไหมแต่ตัวนี้ BM ไงครับ BM มันก็ต้องกดปั๊บนี่แล้วมันจะแยกออกมาก็ สวยๆเก๋ๆแล้วกันครับอ่ะเราปิดลงไปนะครับไฟฉุกเฉินปกตินะครับตัวจอเนี่ยต้องบอกได้เลยนะว่าเป็นจอ 12 นิ้วเป็นจอมอนิเตอร์ 12 นิ้วแล้วก็มีระบบ Navigator เป็นระบบนำทางของ BMW ตัวนี้นะครับเมื่อกี้เราพูดกันที่ตัววิทยุนะครับฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมชอบมากสำหรับ BMW ตัวนี้นะครับเวลาเราจะเพิ่มเสียงหรือลดเสียงเนี่ยเราแค่หมุนนิ้วอย่างเงี้ย ถ้าเราหมุนไปทางซ้ายเนี่ยเสียงของตัววิทยุเนี่ยจะลดลงไปแต่ถ้าเราหมุนไปทางขวาเสียงวิทยุจะเพิ่มเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะผมจะเพิ่มเสียงก่อน
ไทยสมุทรรักคือพลังของชีวิต
นี่คือการเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลดเสียง
ยังครับ ยังไม่ได้เป็นโควิด
คือต้องบอกได้เลยว่ามันเป็นฟังก์ชันที่ดีนะครับแต่ก็ความเสถียรก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าเรากะจังหวะนิ้วเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆจอหรือเปล่าตัวจอไม่ใช่จอทัชสกรีนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีระบบการเปลี่ยนวิทยุเขาเรียกว่าการเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนโดยการใช้2นิ้วอย่างนี้แล้วจิ้มเข้าไปเดี๋ยวเราเพิ่มเสียงก่อนนะ อย่างนี้
นายก
เพิ่มเสียงก่อนเราจะเปลี่ยนคลื่นวิทยุเราทำแค่2นิ้ว
ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยทางเลขาส
อ่า ถ้าทำอีกหนึ่งครั้ง คลื่นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นฟังก์ชันที่ดีของตัว BMW ตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอปิดวิทยุก่อนแล้วกัน เบาๆวิทยุลง ตัวนี้ก็จะเป็นตัว controller นะครับไว้คอยควบคุมนะครับเพราะว่าตัวจอมอนิเตอร์เนี่ยไม่ใช่จอ touch screen นะเราก็ควบคุมจากตรง controller ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับพวงมาลัยหรือเราจะใช้นิ้วเหมือนที่ผมรีวิวไปนะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีแอร์อีกตัวหนึ่งให้ปรับแยกซ้ายขวาเหมือนกันนะครับอยู่ที่ด้านหลังนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับอยากจะปรับไฟหรือว่าจะปรับเป็นไฟสาดหรือปิดแสงไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยครับฟังก์ชันจะอยู่ทางด้านขวานะครับอยู่ใต้แอร์แล้วก็ตัวนี้นะครับด้านซ้ายเนี่ยครับจะเป็นตัวปรับพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับถ้าใครแบบไม่ถนัดเนี่ยมันสามารถดึงกลับมาที่ตัวเราหรือว่าจะกดลงกดขึ้นได้เลยตามสบายนี่เดี๋ยวผมกดให้ดูนะอันนี้คือกดลงเห็นไหมพวงมาลัยมันกดลงมากดขึ้นถ้าไม่พอใจนะครับแล้วก็ดึงเข้าตัวเรา แล้วก็กดลงไปนะครับ นี่ก็เป็นฟังก์ชันที่ดีของ BMW ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ห้องเครื่องของ BMW ตัวนี้กันดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยเป็นห้องเครื่อง Twin Power Turbo นะครับเครื่อง 2.0 เป็นตัวดีเซลนะครับหรือ 2,000 ซีซีนั่นเองมันก็ไม่ได้ถึงขนาดแรงมากนะครับแต่ว่าก็สามารถแซงรถบ้านธรรมดาได้สบายมากแน่นอนคันนี้เนี่ยมีกำลังแรงม้าถึง 190 แรงม้านะครับแล้วก็มีแรงบิดถึง 400 นิวตันเมตรนั่นเองต้องบอกได้เลยว่ายังไงก็แซงรถบ้านได้สบายอะครับ <laughs> โอเคง่ายๆแค่นี้นะครับและที่สำคัญนะครับราคาของรถคันนี้เนี่ยมือแรกตอนออกจากห้างเนี่ยราคาค่อนข้างใช้ได้นะครับราคา 3,500,000 บาทนั่นเองถือว่าเป็นราคาสำหรับ คนมีตังค์แล้วกันนะครับทีนี้เนี่ยในเต็นท์ของเราเนี่ยผ่านมาแล้ว1ปีนะครับผมขอปล่อยในราคา 2,550,000 บาทเท่านั้นนะครับใครที่ซื้อรถในเต็นท์ของเรานะครับมีรับประกันหลังการขาย2ปีนะครับหรือว่าขับรถประมาณ 20,000 กิโลเมตรนั่นเองเราดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ดูแลทั่วประเทศไทยแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะสอบถามเกี่ยวกับ BM ตัวนี้หรือว่าอยากจะสอบถามเกี่ยวกับรถคันอื่นนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เพจของเรานะครับ KB-Auto นะครับมีทั้ง Facebook แล้วก็มีทั้ง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้แรงผมหมดแล้ว <laughs> ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะนำตัวไหนมารีวิวนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกัน